ค่ะก็นี่คืออาชีพนะคะ ก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมของเก๋ในอีกอาชีพหนึ่งก็คือการเปิดร้านชานมไข่มุกค่ะ ตอนแรกว่าอยากจะเปิดร้านกาแฟ แต่ว่าด้วยความที่ ต้นทุนในการที่จะเปิดมันค่อนข้างสูง เราก็เลยลดระดับลงมา แล้วก็ลองศึกษา หาความรู้ในเรื่องของเครื่องดื่ม ก็มาตกที่ชานมไข่มุกค่ะ ค่ะด้วยการที่เก๋เลือกแบรนด์นี้นะคะ ก็เก๋ซื้อแฟรนไชส์มาก็คือชานมลิง แล้วลองได้เข้าไปเรียนกับเขา ซึ่งก็ถือว่า ได้ตัวเจ้าของแฟรนไชส์เองเขาก็ใส่ใจแล้วก็ ในการที่จะเลือกวัตถุดิบ หรือว่าการทำสูตรทุกอย่างเขาก็ใส่ใจทำให้เราเชื่อมั่นในแบรนด์นี้ค่ะ ตัว signature ของเราก็คือชานมลิงค่ะพ่นไฟแล้วก็คือเป็นชานมที่ผสมน้ำมะพร้าวนะคะ ก็จะเป็น ในสูตรของพี่ลิงเขาเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างได้รับผลกระทบเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็ด้วยที่เราก็สมัครเป็นเราชนะไทยชนะ เพื่อให้คนได้กล้าที่จะมาใช้มากขึ้น แล้วก็ ส่งเสริมการขายด้วยการสมัครออนไลน์ LINE MAN อะไรพวกนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะยังคงอยู่ธุรกิจได้ ค่ะ ตอนนี้เก๋ต้องบอกว่าน่าจะเป็นการปรับตัวค่อนข้างเยอะของทุกๆคนนะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกก็คือ New Normal ในการที่จะใช้ชีวิตตอนนี้ก็ค่อนข้างระวัง ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆค่ะ เพราะว่า ไม่ว่าใครก็ได้รับผลกระทบทั้งหมด มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะปรับตัวยังไง เราจะหาหนทางยังไงให้ได้เดินไปต่อ ค่ะก็อยากจะขอเชิญนะคะ คนที่ติดตามเก๋นะคะ ถ้าอยากลองทานชานมลิงนะคะ ก็อยู่ที่ ข้างกระทรวงพาณิชย์นะคะ ตรงข้ามคอนโดแมเนอร์ที่สนามบินน้ำก็จะอยู่ติดถนนเลยนะคะ ค่ะในส่วนของร้านเก๋นะคะ ก็จะมี LINE MAN นะคะ บริการอยู่ก็สามารถ search หาราชาลิง at by โฮมุนะคะ at สนามบินน้ำก็จะเจอร้านนี้ค่ะ